นางเอกดังสุดทน โพสต์แฉเพื่อนสนิทหลังพาแฟนร่วมโต๊ะอาหาร รำคาญมาก กลับมาเป็นสาวโสดอีกครั้ง สำหรับนางเอกลูกรักย่านอโศกอย่าง มุกวรนิษฐ์ ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาเผยความสัมพันธ์ หลังจากที่เลิกรากับแฟนไปเมื่อไม่นานมานี้ และดูเหมือนว่าหลังจากเป็นโสดนั้น เธอจะสวยขึ้นเรื่อยๆ ดูมีออร่าสุดๆ แถมตอนนี้ชีวิตยังแฮปปี้มากจ้า ล่าสุดวันที่ 30 มิถุนายน มุกได้โพสต์ภาพของตัวเอง หลังนัดเจอกับเพื่อนสนิทอย่าง พิกเล็ต และได้ไปกินอาหารมื้ออร่อยกัน แต่งานนี้สาวพิกเล็ตพาแฟนหนุ่มอย่าง วิกเตอร์มาด้วย โดยภาพนี้มุกระบุแคปชั่นว่า เอาจริงปะอร่อยไปรำคาญไปฮ่าฮ่าฮ่าหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซว ทั้งสงสารและขำในเวลาเดียวกัน และอีกหลายคนต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่า เข้าใจสาวมุกเป็นอย่างดี ก็แหม สาวโสดก็แบบนี้แหละเนอะ